สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดช่องใหม่นะครับผม ชื่อว่าช่องครัวชายคา by ตาหน่องนะครับผม โดยกับผมนายสมานศักดิ์บัวทองหรือว่าตาหน่อง จะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับอาหารในชีวิตประจำวันของเราทุกวันทั่วๆไปนะครับผม อาหาร คลิปแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็คือ ปลาดุกสับนกผัดขี้เมานะครับผม ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ ส่วนประกอบสำคัญของปลาดุกสับนกผัดผัดขี้เมานะครับผม ปลาดุกสับนกผัดขี้เมานะครับผมนี่ครับ เป็นเนื้อปลาดุกที่แล่เอาแต่เนื้อนะครับผม สองตัวครับผม สองถึงสามตัว แล้วก็ใบกะเพรา เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ดอง อันนี้สำคัญครับ พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็พริก พริกใหญ่นะครับผม แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ครับ วิสกี้หนึ่งฝานะครับผม แล้วก็ส่วนประกอบอีกสองสามอย่างก็คือน้ำปลาชูรสน้ำตาลนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาสับปลาดุกกันเลยครับผม อันนี้รีก่อนนะครับ นะครับปลาดุกเราหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นนี่นะครับผม หั่นพริกก่อนเลย ด้านข้างก่อนนะครับ ใบมะกรูด เราซอยไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาสับอีกทีนะครับ จะนำเนื้อปลานี่ไปรวนก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามารวนปลาดุกกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็ติดไฟก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนข้างค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะครับ การรวนปลา เดี๋ยวใช้ไฟแรงนะครับ รวนมาเฉยๆเลยครับ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับผม เดี๋ยวเรานำฝามาปิดไว้ก่อนครับ ถ้าปิดไว้มันก็จะง่ายหน่อยครับ เบาไฟให้อ่อนๆไว้ก่อนครับ ไม่ต้องดับก็ได้ครับ เตรียมจานนะ มาพักก่อนนะครับ ตักพักไว้ก่อน น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันหมูน้ำมันพืชได้ทั้งนั้นครับ ใส่ไปเลย พอประมาณนะครับ ชอบเผ็ดก็พริกแกงเยอะหน่อยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ผัดพริกแกงจนพริกแกงเริ่มจะที่จะได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับ เตะจมูกเราก็ เอาเนื้อปลานะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ที่เราลวนไว้นะใส่เข้าไปเลยครับ <laughs> ฉุนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เอาหรี่ไฟลงหน่อยนะครับผม ไฟแรงไปหน่อย น้ำปลาครับ ชูรส ผัดสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ มาชิมรสหน่อยนะครับ ผมจะใส่น้ำปลาสักนิดนึง ต่อมาก็นี่นะครับ หน่อไม้เปรี้ยวใส่ไปเลย เมนูนี้จะใช้น้ำมันไม่ค่อยมากนะครับผมใช้ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องเติมอีกครับ ผัดออกจะ หมาดๆครับไม่ต้องแห้งมาก แต่มันก็จะติดก้นกระทะบ้างนะครับขูด ตรงก้นกระทะนี่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเบาไฟลงหน่อยนะครับ ตามด้วยนี่ครับพริกไทยอ่อนครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับผม ไม่มีสูตรตายตัวว่าเราจะต้องใส่เท่านู้นเท่านี้ ใส่ตามชอบเลยครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับสุดท้ายเลยครับ ฉุนหน่อยนะครับ อ๋อแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เชิงนะครับ อันนี้ครับผม วิสกี้ครับสักหนึ่งฝาครับ มันจะเพิ่มกลิ่นหอมครับ นะครับ เสร็จเลยครับผม เดี๋ยวเรามาตักใส่จานรอเสิร์ฟกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ เมนูนี้จะไม่ค่อยแห้งเหมือน ผัดนกผัดหนูนะครับผม เมนูนี้จะออกหมาดๆนิดๆ นี่นะครับผม หน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะเอาพริกไทยใส่สักนิดนึง นี่ครับ พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปลองรับประทานกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีกินกับ ผักเครื่องเคียงก็ได้ครับ ในจานเขียวๆนั่น ในถ้วยเขียวๆนั่นมันเป็นข้าวนะครับ ข้าวเย็นผมเอามาผัดกับไข่ครับผม ไม่ให้เสียเปล่าครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ครับ แฟนชอบกินไข่เจียวด้วย กินของเผ็ดๆ ชอบให้เจียวไข่ให้ให้กินคู่กันไปครับผม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าโอเคใช่ไหม <laughs> เมนูนี้ลูกชายชอบกินมากครับ ซื้อมาหนึ่งโลก็ผัดหมดหนึ่งโลแล้วครับ นี่ซื้อปลาดุกมาสามตัวก็โลกว่าครับ แล่แต่เนื้อมันก็จะได้ประมาณสักครึ่งโลกว่า ครับ คลิปนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องใหม่ด้วยนะครับผม ให้ช่องครัวชายคา by ตาหน่องนะครับผม เป็นช่องใหม่ เดี๋ยวมีเมนูอะไรดีๆผมจะมาทำให้ท่านได้ได้ชมได้ดูกันอีกนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยครับ หิวแล้วเหมือนกัน <laughs>